สวัสดีค่ะ มาสุค่ะสวัสดีคอย วันนี้ก็มาพบกับอินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อินก็ทำสลัดนะคะ จะเอาไว้ขายที่หน้าบ้านนะคะ นี่ทำสลัดผักนะคะ นี่ค่ะกำลังจัดอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ และวันนี้นะคะ วันนี้ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ จะมีสาวๆมาเที่ยวหาที่บ้านนะคะ ตอนนี้ดูดูสภาพทุกวันไม่เป็นแบบนี้นะคะ <laughs> วันนี้แขก วี ไอ พี จะมาบ้านก็เลยสวยนิดนึง อันนี้ไปแปลงร่างมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ใช่ร่างนี้นะคะ อันนี้ร่างใหม่ <laughs> ร่างใหม่ ก็ทำมา เดี๋ยว เดี๋ยวไม่สวยนะคะ ออกกล้องเดี๋ยวไม่สวยไปทำหน่อย เป็นแม่ค้าเนอะ ไม่มีเวลาทำสวยนะคะ แขกพอรู้ว่าจะมีสาวๆมาเที่ยวบ้านเนี่ยเหรอ ไปแปลงร่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอสาวๆอยู่นะคะ เราก็ ระหว่างที่สาวๆยังไม่มานะคะ เราก็จะทำงานของเราไปนะคะ นี่ ตัดแบบนี้ ชีวิตแม่ค้านะคะ เดี๋ยวเราไว้รอลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นใครนะคะ จะมาเที่ยวหาเรานะคะ วันนี้ เดินทางมาแต่ไกลเลยนะคะ ไว้รอลุ้นด้วยกัน ตอนนี้เขากำลังอยู่แถวไหนไม่รู้อะอยู่ท่าขี้เหล็กนี่แหละ
Three twenty-eight A M.
ต่อไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
รอไว้ก่อน
เอาไปก่อนเนอะ
เอาตอนไหนเอาเลย
อ่ามาเจอกัน
รออยู่รออยู่
ครั้งแรกในท่าขี้เหล็กนะคะ
เออสวยกันเนี่ย
ก่อนได้ไหม
แม่ค้าแม่ค้าอะไรขอนะขายนะ
เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
ไอ้ของเนี้ย
ขายของขายของไม่มัน
อ๋อ
มาข้างในก่อน
ทั้งหมดสามสิบเอาเลย
ไปไหนมา แต่งตัวไม่เหมือนกันไปไหนมา
อยู่มาจากวานไงเนี่ยมาจากก็คือ
อัน
อยู่ที่เฮมลานอันที่ว่านั่นน่ะก็เห็นน่ะสิเขามาบาเลยเอ๊ะสงสัยสิมาอันนั้นก็
มา
แล้วเอ๋แน่นอนปกติร้านจะเป็นพี่ร้านเป็นเดินกูเหรอเลยเลยอันมาเลยฮันเช็คเช็คอินที่ร้านทางทางเออสงสัยได้มาแน่นอน
สังเกตได้
ตั้งใจมานะตั้งใจมาเนี่ย
นี่ค่ะ
ทำไมก็มากันเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว สาวสาว
มาแล้วมาแล้วเนี่ย
สาวสาว
ของสาว
มานั่งด้วยกัน
เจ้าก็มาสวยเลยค่ะ
อ๋อสลัด
ทำตลาดขาย
ว้าว
สลัด
สลัดว้าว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 สลัดสลัด
ส่งสลัดนะ ส่งช้อนเปิดนะ
ผลไม้ทางเฮือนหนูเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ส่งก็
อ๋อ
เพิ่งทำเสร็จเนี่ย
โอ้
โอ้ยพี่สลัด
เขากินเจไงเขาก็เลยแบบขายของเป็นเจ
อ๋อสลัด
ขายอาหารเจนะ ไปหันเต้อุ้ยสลัดสลัด
โอ้สลัดของเนี่ย
ไปไหนกันมา
ก็ไปฮับเขาให้ก็มาเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ
โอ้ตอนนี้เปิด
เมื่อกี้ว่าไปแจกของอะไรที่ไหน
นี่ค่ะตอนนี้เรา
เออเตียนนั่งเหรอ
พี่อิน
ยังก็เมืองแฮ
นะคะก็ขาย
อ๋อเมืองแฮเมืองไทยอย่ามันห้องนั่นน่ะที่ทำนั่นน่ะ
เมืองเฮเออลืมไข่ค้อนเลย
เนาะจะได้จะได้หอมนะคะเมื่อวานกินหนัก
ทำไม่แห้ไม่แห้ ได้กล่องกันเหรอ
พี่เหมยว่าโบดีค่ะ
เดี๋ยวสั่งไปให้เรา
อ๋อ
อ๋อ
นี่นะคะ
พี่ขอสักฟอยหนึ่งอีกอะไร
ขอสักปอยเลย
ขอสักฟอยหนึ่งเขาขายเขาไม่ให้เขา
เฮ้ย มาแรกไม่แรกก็ทำปวดท้องอีกแล้วนะ
ซื้อสักฟอยเออซื้อสักฟอย
เอาสักปอย
ซื้อสักฟอยนะไม่ขายฟอยหนึ่งหน่อย
เอา
นี่นะคะก็ขาย
โอ้ย โอ้ย
ภาษาลอเล
เจ็บเจ็บแล้ว
ภาษาลอเลย
อันนี้ภาษาเราเลย
ผสม
เดี๋ยวเราติด
ภาษาลอเลย
ผสาน
เดี๋ยวเราติดหอมหนุ่มนะ
เราติดรถเมื่อกี้เราติดรถน้องเหมยมานะคะ
อุ้ยติดหนูนี่นะเยอะแหละ
ร้อนนะคะเนาะ
โอ
จัดจัดไว้ให้อ้ยู่
โอ้
ไม่
ใครถึงนั่นละน้อง
ใครซื้อเนาะ
นี่อันนี้อันนี้ขายนะร้านนั่น
เราสั่งมาเธอดีกว่าได้ไหม
เออสั่งมาดีกว่า
ดีกว่าเนาะ
ไหน
โทรสั่งมาเธอนะสั่งมาบัน
เมื่อวันไหน
จากหลังลงเลย
ปอกพูด
มาเมื่อวาน
อ๋อ
หลายวัน
เนี่ยเอาของเมื่อนั่นน่ะ
โอ้ลืมลืมลืม ลืมอีกแล้วแม่ค้าลืม
อันนี้ปันส่งอันนี้ขายส่งอ่ะ
แม่แม่ค้าใจใจใจเต้นเหรอแม่ค้า
อุ้ยลืมเย้ เย้
สาวๆมา
ว้า
แม่ค้าใจลอยอะ
ว
ร้อนๆนะคะ
อ๋อ
นี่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 
ฮะ
ขายแบบนี้
ว้า
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอก
ว
อ๋อลูกชิ้นอีสาน
อีสานเจ
โอ้ยไส้กรอกอีสานเจ
เออลูกชิ้นอีสานมา
ใช่กับอีสานมาแล้ว
อุ้ยอันนี้เป็น
ไส้กรอกอีสานเจ
ของอันนี้สลัดโรน
สลัด
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
อ๋ออ่ะพี่
สลัดโรน
ดู
เลย
ขายถูกมากเลยอ่ะขายทุกวันเนาะ
อันนี้ก็เป็นสลัดสลัดโรน
อ๋อ
ขายทุกวันขายทุกวัน
ทุกวัน
อ๋อ
โอ้
มาเข้ามานั่งกันใน นั่งในร้านเนี่ยนั่งในเฮือน
โอเคไป
นั่งในเฮือนเดี๋ยวเราสิ
โอ้
ไปกัน
นั่งใน
ไปไปในเพื่อนกันนะ
หาไม่ถึงใช่ไหมก็เลยนั่งนั่น
หาหนูไม่ถึง
หาไม่ถึงเลย
หาหนูไม่ถึง
เออก็เนี่ย
ไม่หนักเกินกัน
ใจอันบอกเองหน่อย
นี่ก็ขอหน่อยเลยไม่ได้เก็บบ้านเลย
อ่าเนี่ย
ไอ้เฮิร์นก็เหมือนกันแหละเขาแบบเฮิร์นกำลังเที่ยวอ่ะเหมือนกันนะไหนเนี่ย
บ้านเรา
มาแล้วมาแล้วจัดไว้รอ
ว้าว
โอ้ย
มันคืออะไรอ่ะสลัด
สลัดเมื่อกี้ไง
หนูบอกแล้วหนูต้องมานั่งที่นี่
จัดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเก้าอี้มา
สลัดสลัดน่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่ได้กินเลยเดี๋ยวไม่ได้กิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาเราไปสั่งสั่งซื้อดีกว่า
นั่งก็เก็บคอหนูได้แล้วเนี่ย
เออพอดีเลย
โอ้
เชิญ
เดี๋ยวเราไปเอาเอาหนังไงวะ
น้ำจิ้มมาก่อน
สลัดสลัด
สลัดนะเยอะสลัด
สลัดต้องกินปลาใครอยากสลัด
อ๋อสลัดนึกว่าที่มันเป็นนั่นมันสลัดเหรอ
ไม่พูดไม่พูดไม่ชัด
เออนั่นแหละ
สลัด
นึกว่าสลัดนึกว่าอันสลัดนี่นึกว่าติดสลัดอันอีสานแล้ว
สลัดสลัด
น้องบอกว่าจะไปพาไปกินอะไรนะ วันนี้พาไปกินอะไรนะผู้แพ้เหรอ
โอ้บุฟเฟ่
มันบอกว่าผู้แพ้
อยากอยากกินกุ้งอะคิดคิดบอกพี่พี่กติมาพี่มาพี่กินบุฟเฟ่อะไรบุฟเฟ่ของหนู
บุฟเฟ่บอกว่าผู้แพ้ผู้แพ้ว่ะ
บุฟเฟ่
อันนี้ใช้กล่องรู้ไง
อันนี้ใช้ของอีสาน
อีสานใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยว
เรามุ่งมาหน่อยขายนี่ขายกล่องหรือ
ใช่เราค่ะ
ขายกล่องหรือ
พูดเลย
หัว
จะมาขายเอง
ขายของ
วัน
นั้นนี่แบบหัวเราะแบบ
ห้าสิบบาทโอ้ขายห้าสิบบาทเองนะคะ
ไม่ให้หวยไม่ให้หวย
หัวเราะเยอะเกิน
เดี๋ยวนี้ไม่ให้หน่อยอ่ะไม่ได้หน่อยไม่ให้หวยแล้วนะคะ
โอ้แล้วซื้อนี้กลับบ้านดีกว่า ตอนเราตรงนี้เราไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย
เออเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
รีบรีบแล้วก็เขาก็ปมเริ่มเริ่มอันตั้งแป๊บเดียว เขาก็เน็บออกมา ไปแจกพวกด้วยแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เอออาบน้ำกินเขากินเขาแล้วก็รีบมาเลยอ่ะสามโมงแล้วนี่อ่ะก็เลยรีบมารับแล้วก็ไม่ได้ลืมไปไม่ทันคิดว่าจะเอาของอะไรจับไม้จับมือ
ใจเนี่ย
มาตัวเปล่าตายแล้ว
เดี๋ยวให้สาวๆกินผลไม้
ลืมแต่แต่ก่อน
เดี๋ยววันกิน
ใหม่ ใหม่ไม่ทักท้วงนี่ลืมไปแล้วนะ
A few inches later.
โอเคค่ะ สาวๆก็ทานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เนี่ย <laughs> ไป ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเที่ยวหานะคะ ค่ะ อ๋อค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋ออ๋อ อ๋อ กลับแล้ว วันนี้ดีใจมากนะคะ สาวๆมาเที่ยวหา ขอบคุณนะขอบคุณน้องเมย์นะ น้องเมย์คนเดียวนะคะมาเที่ยวหาที่บ้านเพราะว่าพาสาวๆเที่ยวมา มาเลยถามว่าจะมาจะมาเองแต่ว่าไม่มีคู่มาก็เลยเออพอดีเลยเนี่ยมาครั้งแรกเหมือนกันเลยครั้งแรกเหมือนกัน บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่ได้มา ในเรื่องก็ฝาก
ติดตามเรา อี พี หน้านะคะ เราจะไปไหนนะคะ
ถนนใหญ่เลยนะคะ
พรุ่งนี้บอกแล้วว่าอย่าให้กลับเพราะว่า
ค่ะพอมาทางเชียงตุงนะคะก็พอมาถึงสามแยกที่
อ่า กุ้งจะมาถึงพรุ่งนี้
เออ
<laughs> ถ้ากลับก็ไม่ได้กินเฮ้ยกินกุ้งยังดี
สามแยกก็จะเป็นไฟแดงเนาะ
อ๋อยังไม่ผ่านมันมีสามแยกกันไปเลยนะคะ
ยังดีมันไม่มา กินกุ้งเต้เลยเต้นกินแล้วจะเต้นอย่างนี้เลยนะ
อ่าพอมาถึงสามแยกไฟแดงก็เข้ามาก็เลยนะคะจะเจอเลย
เกือบ เต้นแบบนั้นเลย
ซ้ายมือเนาะ
เป็น นะคะ
ซ้ายมือ
อยู่ฝั่งซ้ายมือหากมาทางอ่าทางด่านแม่สายนะคะ ก็อยู่ฝั่งขวามือนะ
ชอบทานเจนะคะ ก็มาร้านนี้ได้เลยนะคะเนาะ
<laughs> ก็มีขายกับข้าวตามสั่งนะคะ
ไทยเจขายเจเจ ตามสั่งอาหารเจ
แล้วก็มีสลัดนะคะ สลัดผักผลไม้สลัดโลนะคะ มีกับข้าวเจ อาหารเจ
อย่าลืมมาอุดหนุนได้นะคะ
ค่ะ <laughs> ก็ขอขอบคุณน้องใหม่มากๆนะคะที่พาเที่ยวหานะคะขอบคุณหอมหนุ่มนะคะ
เนาะค่ะก็ ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ต้อนรับอย่างดีมากเลยนะคะ
ขอบคุณน้องเหมยด้วยนะน้องเหมยขอบคุณ
มา
ขอบคุณค่ะ
ใช่ต้องขอบคุณ
ก็อยู่ไกลเลยนะ
ต้องขอบคุณน้องเหมยด้วยนะคะน้องเหมยเนาะที่แบบขับรถมาส่งนะคะไม่นั้นไม่ได้มาแล้วเนาะเพราะเราไม่มีรถอะ
เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะพาไปไหนก็เลยอ๋อมาหากินดีกว่า
ไปนะคะ
คิดไม่ออกว่าเย็นแล้วไงว่าจะพาไปไหนไปเมืองคงก็มันไกลก็เลยแบบ
อ่าก็ขอยังไงก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่มาเที่ยวหาวันนี้สาวๆมาเที่ยวหาเลยนะอ่ะเข้ามาใกล้ๆก่อน
ไป
<laughs> เดี๋ยว มาอยู่ใกล้ๆค่ะก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวรถเสีย
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย